สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปนี้พาเบิ่งบรรยากาศขึ้นเขาช่องตะโก้ครับผม โอ้ถอนถอน เอาไหววะเนาะตายแล้ว เนิ่นแรกก็สิบ่มีแห้งแล้ว โอ้โอ้ยเนิ่นแรกก็คาดเลยครับผม มาครับผมเดี๋ยวคลิปนี้พาเบิ่งบรรยากาศตอนขึ้นเขาช่องตะโกไปนำกันนะครับ ช่วงเวลาตอนกลางคืนนี่นะยังดีนะมื้อนี้รถบ่ค่อยหลายนะมื้อนี้ ยังพอแล่นขึ้นได้ดีอยู่นี่ก็เอาเป็นคลิปยาว เป็นคลิปบรรยากาศตอนขึ้นเขาให้เบิ่งนะคลิปนี้ เดี๋ยวเอาจนสุดเขาเลย แบบบ่ต้องตัดนะตอนนี้ก็แล่นขึ้นอยู่ที่เกียร์สามนะครับ ขึ้นเกียร์สาม แต่ถ้ามีรถหลายนี่ขึ้นเกียร์สามบ่ได้นะ อันนี้รถมันว่างๆซื่อๆดอก รถมันไหลแต่รถมันแล่นไหลได้อยู่ตลอดนะ มื้อนี้มื้อนี้ใส่มาหนักอยู่มื้อนี้ แต่บ่รู้ว่าจะหนักเท่าใดนะต้อง ไปนู่นแหละขึ้นชั่งน้ำหนักอยู่ที่ บุรีรัมย์พุ่นแหละด่านตาชั่งพุ่นแหละ โอ้ยบางบางอันนี่ทรงทรงดีแต่บางอันน่ะ จุดนี้น่าจะมาติดไฟใส่เนี่ยนะจุดนี้จุดตรงโค้งนี่นะ อ่าเนินนี่ <coughs> เป็นเนินสุดท้ายแล้วครับผม โอ้แบบเหยียบ ขึ้นเร็วบ่ได้เลยครับผมขึ้นได้ประมาณนี้ ว่าถ้าเหยียบขึ้นเร็วปั๊บรถเบิดแห้งเลยนะ รถมันขึ้นได้ประมาณนี้เฮาก็ปล่อยให้มันไหลไปประมาณนี้นะครับ เฮาก็ค่อยๆเติมคันเร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าไอ้เฮาอย่าผ่อนคันเร่งลงนะ เวลารถขึ้นเขาเนี่ย เนินสุดท้ายแล้วครับผมเนินสุดท้ายแล้วจะเข้าเขตของจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะ อ่านี่เข้าเขตบุรีรัมย์มาเรียบร้อยครับผม ตอนนี้จะถึงตรงตรงด่านแล้วจะถึงจุดตรงด่านแล้วครับผม มื้อนี้มีรถบรรทุกจอดหลายบ่มื้อนี้ โอ้รถบรรทุกจอดหลายอยู่มื้อนี้ โอ้จอดนอนท่าลงแบบหลายเลยวะ แน่ว่า ถ้าพากันลงตอนเช้าๆเด้นี่ หลายคันเลยครับผม เดี๋ยวไปหาตรงจุดจอด พักรถเดี๋ยวมัดผ้าใบใหม่ก่อนนะครับ โอเคครับผมนี่ก็ขึ้นเขามาเรียบร้อยครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ